ดาร์กช็อกโกแลต สรรพคุณและข้อควรระวัง ดาร์กช็อกโกแลตที่มีผงโกโก้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณ สามสิบ กรัม ให้พลังงาน หนึ่งร้อยแปดสิบ แคลอรี่ ประกอบด้วยไขมัน สิบสองจุดเจ็ดแปด กรัม โปรตีน สองจุดสามสี่ กรัม คาร์โบไฮเดรต สิบสามจุดแปด กรัม เส้นใยอาหาร สามจุดสาม กรัม น้ำตาล เจ็ดจุดสอง กรัม คาเฟอีน ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิกรัม แร่ธาตุและวิตามินต่างๆ เช่น ฟลาโวนอยด์ ธาตุเหล็ก ทองแดง สังกะสี แมกนีเซียม และฟอสฟอรัส เป็นต้น นอกจากนี้ ดาร์กช็อกโกแลตยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงช่วยลดอาการอักเสบ ลดการเกิดโรคต่างๆได้ เช่น โรคหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งมีการศึกษาพบว่า สารโพลีฟีนอลในดาร์กช็อกโกแลตจะช่วยเสริมให้หลอดเลือดแข็งแรง มีส่วนช่วยเพิ่มไขมันคอเลสเตอรอลชนิด เอช ดี แอล ซึ่งช่วยลดการอักเสบและการก่อตัวของลิ่มเลือดได้ การรับประทานดาร์กช็อกโกแลตสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง จะสามารถช่วยลดความดันโลหิต ทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ป้องกันเส้นเลือดอุดตัน และป้องกันภาวะหลอดเลือดแดงแข็งตัวได้ ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ เนื่องจากดาร์กช็อกโกแลตอุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินที่สำคัญต่อร่างกายมากมาย จึงช่วยบำรุงเลือดทำให้เกิดการไหลเวียนโลหิตได้ดีขึ้น และเป็นการป้องกันโรคเบาหวาน โรคหัวใจ และโรคความดันโลหิตสูงได้ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง สารฟลาโวนอยด์ในดาร์กช็อกโกแลตมีฤทธิ์ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว ส่งผลให้ออกซิเจนและเลือดลำเลียงไปสู่สมองได้ดี จึงทำให้จดจำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นไปด้วย ช่วยลดความเครียด มีการศึกษาพบว่าคนที่รับประทานดาร์กช็อกโกแลตปริมาณ สามสิบ กรัมทุกวันนาน สอง สัปดาห์ ส่งผลให้ระดับฮอร์โมนแห่งความเครียดลดลงเมื่อเทียบกับวันแรกที่เริ่มรับประทาน ช่วยเพิ่มระดับไขมันดีและลดไขมันไม่ดีในร่างกาย ใน American Journal of Clinical Nutrition ระบุไว้ว่า ในโกโก้และดาร์กช็อกโกแลตมีสารฟลาโวนอยด์และโพลีฟีนอล ซึ่งสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี และช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลดีในเลือดได้ ข้อแนะนำและข้อควรระวัง แม้ดาร์กช็อกโกแลตจะมีประโยชน์กับร่างกาย แต่หากรับประทานในปริมาณที่มากเกินไป ก็จะได้รับน้ำตาลและไขมันอิ่มตัวในปริมาณสูง ซึ่งส่งผลเสียกับร่างกาย จึงควรทานในปริมาณที่เหมาะสมคือ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม หรือ หนึ่ง ชิ้นเล็กต่อวัน และควรเลือกช็อกโกแลตที่มีส่วนผสมของโกโก้อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เนื่องจากจะมีส่วนประกอบของน้ำตาลน้อย และมีสารฟลาโวนอยด์สูง ผู้ที่กำลังให้นมบุตรควรระมัดระวังในการบริโภคช็อกโกแลต โดยไม่ควรบริโภคเกิน สิบหก ออนซ์หรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวัน เพราะคาเฟอีนทั้งหมดที่เข้าสู่ร่างกาย จะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดของผู้เป็นแม่ครึ่งหนึ่ง และอาจถูกส่งผ่านทางน้ำนมไปยังทารก จนทำให้เกิดผลข้างเคียงต่อเด็กได้ เช่น ส่งผลกระทบต่อระบบลำไส้ ทำให้เด็กขับถ่ายบ่อย ผู้ที่ต้องเข้ารับการผ่าตัด ควรหยุดรับประทานช็อกโกแลตอย่างน้อย สอง สัปดาห์ก่อนวันผ่าตัด เพราะสารประกอบที่มีอยู่ในช็อกโกแลตอาจรบกวนการควบคุมระดับน้ำตาลในระหว่างและหลังการผ่าตัด คาเฟอีนในช็อกโกแลตอาจทำให้ใจสั่น หัวใจเต้นแรงขึ้น หรือหัวใจเต้นผิดปกติ ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจจึงควรระมัดระวังการบริโภคอาหารใดๆที่มีคาเฟอีน รวมถึงช็อกโกแลตด้วย นอกจากนี้ สารคาเฟอีนในช็อกโกแลตอาจเพิ่มแรงดันลูกตาได้ ผู้ที่มีอาการต้อหินจึงควรระมัดระวังในการบริโภคช็อกโกแลต